โอเคโอเคผมอยู่ c o u เฮ้ t ผม k e ถึ้วฮ่าฮ e ทุกคนทุกคนทุกนทุกคนทุกมน a ุก o นทุกคนทุ u คนทกค o กคนทุกคนทุกค e ท a l ค i e ุทุกคนทุสนทุกคทุนท่นทกนกนี้อยู่กันนทคนทนทุกท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกมกินฮลกันนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นกาน เล่นครั้งแรกนะคะรับท่านผู้ชมอาจจะดูเดือดดดาลหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะคะรับท่านผู้ชมกดที่เพื่อยึดที่ยุตอสอนกันมะ you can come up just go ahead m h h u h I need to find something in in my backpack um ผมว่าคุณคงอยากยึดสินะ Aldicion. can't hide anything from you very well you can catch up i guess the path leads through that canyon mm hmm i know good the bsad good เ๋ยวนึงนะท่านผู้ชมขออนุญาตปรับเสียงเกมก่อนโอเคครับท่านผู้ชมกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมคราวนี้เราจะเดินไปไหนอ่ะเขาบอกให้เดินไปรอบขอเดินไปสำรวจทางนู้นก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมไม่ทำไปหมดเลยอะ่ะอ้ยเสียงนกเต็มไปเลยตอนนี้ก็เป็นในเหวสินะนั้นแดงว่าเขาบังคับให้เราเข้าไปฮนะงั้นลองเข้าทางนี้ก่อน Oh, uh, have you tied down the boat? the Jake, um, <laughs> I know this might sound stupid under the circumstances, um, I I am glad we came back here. Yeah, I feel ya. we came Still Still, we can't forget what we came here for in the first place. I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Dewahawkca village. Wow. And what if they will not speak to us? Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Good thing anthropologist Higgins. hand, Dr. at Mm-hmm. have I an วดดนันจะไปคุยกับใครอ,อ่ะเอ่อเขาเขาหมายถึงใครอ่ะเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชมเหมือนเขาจะไปคุยกับใครสักอย่างนะคนป่าหรือเปลนะ่าแมวนายิ่งจีดง่ายอยู่นะแมวนาโอไม่นะนนะท่านี้ก็เป็นทางตันแค่ว่าเราต้อง เติมมาทางนี้เติมมาทางนี้แมวกูจะเจอคุณป่าแมวแมวนะแมวนะเฮ้ยกูกลัวนะเนี่ยหล่ออ่ะเรามาถึงแล้ว Okay I found the tent Is everything all right. The camp looks impressive. They put up a tent for us. Looks like everything's ready. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need. Perfecto. De Well, that's everything. We're officially settled in. You know what that means, don't you? I remember the agreement, but. Maybe you should maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Carino, You know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner. Romantic canned beans. <laughs> Use your imagination. What's the pupha? สมุดบันทึกเลือกโปรไฟลราบตรงไหนดีท่านผู้ชมตรงนี้แล้วกันจะได้มีที่นั่งโ <Okay. S 1> <Thank you. S 2> อเคว้าวอะไรวะเดี๋ยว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 ,ยวสมุดบันทึกเอาไหนเอาไหมเราจะตั้งใกล้ๆเอ้ปึ๊บ Honey, I can't seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything? Yeah, everything the porter's left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet, uh, but it feels that way. How do you look at? หรือว่าคนป่าจะมาแล้วนั้งเถอะตัดไม้ดีกว่านะพี่ชมมีตัดไม้นี่อะไรฮะโยนทิ้งที่ขวากดเก็บเพื่อเป็นการแยกชิ้นสวนกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้มีแถวนี้ตกไม่เอ่ยไม่มีตมมต่อไ,ไ,ไปไม่กลัวอรบุนป่าเอือเรามาทำกองไฟกันได้แล้ว Looks like everything's ready Mia can you bring me a lighter when i mentioned we seemed to be lacking some equipment uh, don't tell me yeah we have no fire uh, not a single lighter nor box of matches uh, we, we ordered both did you check everywhere i did you need to do it the old-fashioned way well not the best start of the expedition กด n เอิบกิ่งไม้หรือไม้กระดานกิ่งไม้เล็กประดิษฐ์กิ่งไม้เล็กกับนี่เหรออ๋อนี่ไงสว่านมือวิว I need to find something dry หาเชื้อไฟเราจะหากันยังไงนะท่านผู้ชมนี่เหรอเอิบเอาวันเก็บไว้กันไม่รู้เดี๋ยวเขาเปิดสมุดกัน จะหมดออกิ่งไม้หรือกิ่งไม้เล็กกิ่งไม้เล็กแล้วไงต่อ <c oughs> แล้วไงต่อต่อมาโดนกิ่งไม้กิ่งไม้ก็ได้โอ้กดใช้นี่เหรอโอเคโอเคเอาเลยนะทำไงอะ่ะหารังนกเส้นใหญ่หรือใบไม้แห้งเหรอโอเค เราไปหาใบ,บไม้แห้งกันครับท่านผู้ชมใบไ,ไม้แห้งนี่ไงถ้าจะใช้ได้แล้วนมะั้งเรียบร้อยเอ่อที่ขวาใบไ,ไม้แห้งโอเคเราได้ใบไม้แห้งมาแล้วนะท่านผู้ชมเราจะไปปั่นกันกดไม่กดอะไรกระบอกเป้

Oh, wow. Mia, the fire is burning. Coming. Give me a minute. Hmm? What? You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A <laughs> mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still. We have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness. Yeah, you're right. I'm optimistic. If we're gonna find answers, hell, it'll be here. This time, we need to pay attention to the slightest details. Last time, I must have missed something. Last time, you were only making general observations. This time, we have a specific goal. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Again. พัดลมเขาบอกคนเต็นมือจะค้นยังไงอ่ะ <c oughs> คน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 เหรอคนคนเต็นคนเต็น,นเอ๊ะฉันอยู่ที่หมู่บ้านตื่นเมื่อไรใช้พิทยาโทรหาฉันนะคะมีของขวัญเล็กๆให้คุณด้วยลักจาก่ามีอาขอบคุณครับ Hello? Hello? Mia? Hey, Sleepyhead. Finally up. Where are you? I should reach the village shortly. Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings. I know, I know. I read your book. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me. That's all. <laughs> Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well I didn't. What there? What there? Oh Leo, Oleo. Oh Leo. Oh leo. Meow. Mayonna Mia Lyuleva. Exactly what I wanted. It even has solar batteries and a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out. <laughs> Tell me about it. Oh, <coughs> นักลกปิศนาที่ฐานาเป็นลายหัวกระโหลกปรากฏตัวขึ้นเมืม่อวานนี้ที่ริมแม่น้ําที่เราเล่นเรือผ่านขอโทษขอโทษก็เขาเป็นใครยาบาหัวข้าสหายของเรากลัวที่จะพูดถึงคนกลุ่มนี้อะไรวะมาโอ้โอ้เมื่อเถอ On the expedition with my wife Mia. Hey, Mia. Hey, Mia. Say hello. Oh, hello. The tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do? Uh, well, I'm going to meet the Jabahuaca tomorrow. I'm worried, you know. Of course, you are. But I'm ready, don't you? คนหมดแล้วอ okay, <Yeah. S 1> ่ะมีอะไรให้เคนอีกเหรอแป้งโปรตีนเก็บไว้แล้วกันโปรตีนอาหารกระป๋องกเก็บไว้ไม่ได้คนอาหาร ไม่มีนะท่านผู้ชมเอาแล้วมีอารเราวสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไปหาพวกนั้นซะด้วยเอาแล้วไงคนเต้นหาของที่ให้สารอาหารเอาแล้วทุกผู้ชมมีอาของเราจะแตกโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ไปนองลว Gin, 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 gin. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. I'll try to take good care of it. Have you found them yet? See. Si. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Mhm. Mm Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Oi, oh, Mia. Yeah. Just be careful, please. Lena, I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often. You're right. They're suspicious of technology. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry. <sighs> All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here. Mm. าอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่าอเมซอนเผ่ายาบาห,วหาัวค่าคือหนึ่งในแปดติกเผ่าที่หายสาบสูญไปความหวาดกลัวต่อโลกยุคใหม่อันโหดร้ายทำให้พวกเขาอยู่อย่างสันโดษพวกเขาจะต้อนรับเราไหมนะพวกเขาคือกุญแจสำคัญแอบเป็นบอสแสเดียวที่ทำให้เรามาอยู่ที่นี่ ว้าวท่้นผู้ชมอันอ่านไปเถอะอะเราตึง้งตึ้งตึงตึง,งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่มีพิษไม่มีภยัยเผาที่จับสูนไปไอ้ยา่าไปทิศทางเหนือว้าวเพื่อหาต้นยาสูบ เ่าไปกันคะท่านผูน้ชมเราจะเดินออกไปแล้วต้นยาสูบเป็นยังไงอะ่ะเออวะต้นยาสูบเป็นยังไงวะไม่รู้เหมือนกันเดินไปเรื่อยๆแล้วกันอะไรเนี่ยปึออ๊บปีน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 ต่อไปปึบเฮ้อเฮ้ออ๊า Get yes. oh, okay uh, wow. I know I was supposed to not call, but a line snapped, and I fell down a good thirty feet just me are are you okay? Uh, I'm not sure. hold on I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself Ah, oh, good yeah. คตรเจ็บเลยอ๋อ,อาบาดเจ็บตรงไหนหรู้ไม่เอ่อขี้ขวาเพื่อเลื่อนดูซ้ายขวาไม่มีอะไรเกิดขึน้นอา่อาแผลทัลรอขาละ่ะขาไม่มีเฮ้ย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  it's it's alright nothing's broken Just scratches and bruises. Nothing to worry about. In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. Do You remember how to do it? <laughs> I, hear. I can't say that I remember. Look for Molineria. It has uh, long leaves without any markings, and is surrounded by yellow flowers. Okay.

เรามีแผลท่านผู้ชมเราต้องไปหาต้นแล้วนี่ไง <S <S ทําไงอ่ะอ๋อมาด้ยของนี่ไงต้นโมลิเนเรียต้นทําแผลโอเคท่าน okay, ผู้ชมแล้วก็กดคราฟมาประดิษฐ์เห็นว่าเอาใบนี้อ๋อแค่ใบเดียวเลยโอ้ g ม่กอดกดไงนะดูแผลอ,อกดซีประดิษฐ์ รามีแผลข้างขวา้ h า y ก o ดทำแผลทำแผลปวเจ็บมากนะท่านผู้ชมอเสร็จแล้วเราโทรหามียต่อ w r a p e d up i c e l y d o e it hurt Um Not much Good Hopefully it w i l e a l How are you doing? I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side. Why are they opposed? I think, I think they were divided even before I joined them the chief wanted to approach the world's top peacefully but a few of the elders fighting now the jabahuaca basically have two factions sounds dangerous mia be careful i'm not in any danger told you oh i'm optimistic please come in I need you here. Jake, please. Please answer me. Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! Ow, there, I'm You don't me Oh, my, มึงก so, uh, uh uh. uh. yeah. really ับกูต้องได้บวกกันยังวันนี้ยังวันนี้สัตว์ไอ้เหี้ยอือมึเจอแล้วไอ้เหี้ยแตกแม่กูบอกเลยจังวันนี้เข้มมากเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยไปเอกรันไอเหีกูได้วิ่งแล้วมีอ่ามีอ่าล่ะ เอาโอไม่นะพัมาันพามพัมพัมพัมามพัมพามพัมพามพัมพามเอามีอาไรรู้่ะ Hello กินเหร Is going on there? Oh, come on, speak to me, Jake. Why can not you respond? There, Pigu. Come in. Oh my god! Oh my. Ah. สัญญาณวิทยุเบียเมียเมีย God damn it this radio รวยเอ้ยรอเมียอยู่รายการไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเมียอยู่ไหนโทรติดต่อฉันจากหมู่บ้านอินเดียน อินเดียนจะกลัวอะไรฉันนี้จากอะไรเพราะจริงวันที่22มบสามมออกเออของการออกเดินทางสมบูรณ์ถึกฉั้นเปียกน้ําฉันไม่มีเสบียงเลยมีอาไม่ต่อมึงมึงมึงมีมึงมึงชู้เขาไม่ได้สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี Hello can anyone hear me ไม่มีใครตอบเลย I don't know what happened please help Over. ว้าวท่านผู้ชมสวยดีเนี่ยนี่ไปไปไปเราขึ้นขึ้นจากน้ำก่อนขึ้นไงวะหนอล้างเนื้อล้างตัวก่อนท่านผู้ชมล้างเนื้อล้างตัว เราหนีจากอะไรมาเอ่ยไม่รู้สิแต่ว่าคงหมดเวลาแล้วล่ะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะท่านะผู้ชมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับถ้าหากรู้สึกสนุกชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ 进来啊！嘿、嗯。 mi aku pi aku